สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตามไปดู EP ที่ 21 เนี่ยจะมาแนะนำเกมมือถือที่น่าเล่นนะฮะ โดยเกมนี้มีชื่อว่า Otherworld Legends เกมสัญชาติจีนที่เป็นแนว Roguelite นะครับผสมกับแนวแอคชั่นให้เพื่อนๆได้ไปตะลุย dungeon ปริศนา ซึ่งแวบแรกที่เห็นเกมนี้เลยเนี่ยก็คือรู้สึกว่าไม่ค่อยอินกับงานภาพสักเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นกราฟิกนะครับแบบพิกเซล 2D ย้อนยุค เลยทำให้คิดว่ามันจะไม่สนุกหรือเปล่า แต่พอได้ลองเล่นแบบจริงๆจังๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะฮะว่าติดงอมแงมจนไม่อยากจะวางมือถือเลยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยครับผมที่สำคัญเลยก็คือเกมนี้มีภาษาไทยอีกด้วย เกริ่นมาขนาดนี้แล้วนะฮะผมว่าถึงเวลาไปดูเกมนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่า ซึ่งเกม Otherworld Legends นะครับมองเผินๆแล้วอาจจะนึกถึงเกม Roguelite ใน PC ที่ชื่อเกมว่า Dead Cell ฮะเป็นแนว Roguelite ผสมกับแอคชั่นเหมือนกัน แถมกราฟิกยังเป็น 2D เหมือนกันอีกด้วย ส่วนใครที่ยังงงว่าเกมแนว Roguelite คืออะไรนะครับ มันก็คือเกมที่มีลักษณะเด่นคือ Random หรือว่าการสุ่มนั่นเองครับ ไม่ว่าจะสุ่ม map สุ่ม dungeon สุ่มไอเทมทุกๆ ครั้งที่เราเริ่มเกมใหม่ โดยบางเกมการตายครั้งเดียวก็ทำให้ game over ได้เลย เนื้อเรื่อง Otherworld Legends นะครับจะเริ่มต้นมาด้วยหญิงสาวที่จู่ๆก็มาโผล่ที่ปราสาทย้อนยุค แถมตรงหน้าเธอนะครับยังเป็นอัศวินเกราะเบิ่มที่จ้องจะทำร้ายเธออีกด้วย แต่สุดท้ายแล้วนะครับเธอก็เอาชนะอัศวินตนนั้นได้ฮะจากนั้นเธอก็เดินสำรวจจนไปเจอกับหีบสมบัติ ซึ่งพอเธอเปิดดูเนี่ยก็จะพบกับภูตสายฟ้าที่จะคอยช่วยเราในการต่อสู้นั่นเอง จากที่เดินปราบ monster ไปเรื่อยๆพร้อมกับหาทางออกจากที่นี้นะครับจู่ๆเธอก็ได้พบกับพี่แว่นในปราสาท ซึ่งพี่แกจะอาสาพาเธอไปส่งที่สโมสรลวงตานั่นเอง ซึ่งเธอนั้นก็งงสิครับจู่ๆจะนำทางไปสโมสรอะไรก็ไม่รู้ แถมยังไม่บอกอีกว่าที่เนี่ยมันคือที่ไหน ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับเธอในตอนนี้ไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์ฮะปัจจุบันนี้เธออยู่ในโลกลวงตา ที่อาชูเรนดราเรียกเธอมาในโลกแห่งนี้ครับคุยไปคุยมาสุดท้ายนะครับเธอก็ต้องยอมตามไปที่สโมสรอยู่ดี แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยพี่แว่นก็จะทำการทดสอบเธอโดยการให้ไปปราบบอสซะก่อน ซึ่งระหว่างทางนะครับก็จะเจอกับ monster มาขวางทาง เธอก็ต้องฝ่ามันไปให้ได้เพื่อกำจัดบอสนั่นเอง หลังจากเราเอาชนะบอสได้แล้วนะครับ เธอก็จะมาอยู่ที่สโมสรลวงตาโดยเธอก็ได้แนะนำว่าตัวเธอเองชื่อชวนฮูหญิง จากนั้นนะครับเธอก็ได้รับภารกิจให้ไปกำจัดอสูรอาชูเรนดรา พอเธอได้กำจัดอสูรตนนั้นเสร็จนะครับ อสูรก็จะเฉลยให้เราฟังว่าแท้จริงแล้วเหตุผลที่เรียกชวนฮูหญิงมาที่โลกลวงตาแห่งนี้เนี่ยเป็นเพราะชวนฮูหญิงนะครับเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคสมัยของนางและในมิติของนางด้วย เพราะว่านานมาแล้วอาชูเรนดาได้ทำการกบฏต่อสักกะครับเหตุผลเพราะว่าเหนื่อยหน่ายกับการกดขี่ของสักกะ จนสุดท้ายฝ่ายที่ปราชัยก็คือฝ่ายของอาชูเรนดราเองนักรบของเขาก็โดนส่งไปที่โลกอื่น ส่วนเขาก็ต้องหนีกบดานและรอวันล้างแค้นและชวนฮูหญิงก็เป็นนักรบคนใหม่ที่เขาได้คัดเลือกมาเพื่อที่จะไปโค่นล้มสักกะนั่นเอง และทั้งหมดที่เล่ามานะครับเป็นเนื้อเรื่องของเกม Otherworld Legends ที่เราจะต้องไปช่วยอชูเรนด้าในการโค่นล้มสักกะ เพื่อที่ตัวเธอจะได้กลับไปโลกมนุษย์ ก็ถือว่าแปลกๆดีนะครับทำไมอสูรต้องเอามนุษย์มาเป็นนักรบเพื่อไปโค่นสักกะด้วย แต่สักกะเนี่ยก็เหมือนจะเป็นตัวละครที่ดีนะ แต่ดันเป็นตัวไม่ดีซะได้ อย่างที่พูดไปในข้างต้นนะครับว่าเกมนี้เป็นแนว roguelite ไอเทมที่เราเจอใน dungeon เนี่ยจะสุ่มมาเสมอ แต่ตัวละครที่เราจะเลือกเพื่อลงดันนะครับมีหลากหลายให้เลือกได้ครับ โดยแต่ละตัวจะมี skill แล้วก็รูปแบบการโจมตีที่ไม่เหมือนกัน แถม skill ของตัวละครเนี่ยยังมีหลาย skill ด้วย ต้องมาดูก่อนฮะว่าเราชอบ skill อะไร หรือว่ารูปแบบการเล่นของเราเป็นยังไง ก็ค่อยไปเรียน skill ได้เพิ่มเติมครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราชอบตัวละครอะไรให้เพื่อนๆไปที่ตัวละครนั้นได้ฮะ มันจะมีให้กดลองดูอยู่ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจว่าจะซื้อตัวละครนี้ดีไหม หรือว่าเรียน skill นี้ไปแล้วเราจะชอบ skill นี้หรือเปล่า จะได้ไม่ต้องเปลืองเพชรในการเรียน skill ที่เราไม่ชอบนั่นเอง มาในเรื่อง map ของเกมนี้ก็มีหลากหลายนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น roguelite นะฮะ กติกาก็คือเราไม่สามารถที่จะเลือก map เองได้ครับ เราต้องไปสุ่มเอา แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปที่ไหนต่อเนี่ย มุมขวาบนจะมี minimap นะฮะ บอกเราว่าห้องไหนที่ยังไม่ได้เดินไปสำรวจ แต่จะบอกว่าเกมนี้นะครับทุกๆด่านจะมีห้องลับเสมอ แต่ว่าห้องลับนั้นเนี่ยก็จะไม่แสดงบน minimap ซึ่งวิธีที่จะสังเกตว่าห้องลับนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ ให้เพื่อนๆลองสังเกตที่พื้นตรงกำแพงดูทุกด้านของห้องฮะ มันจะมีเหมือนสุญญากาศที่กำแพงสักด้านหนึ่ง แต่จะบอกว่าบางด่านหายากมาก คือจ้องจนตาลายแล้วก็ยังไม่เจอครับ แต่มันจะมีไอเทมเข็มทิศที่จะทำให้เราเห็นห้องลับใน minimap ได้ โดยจะทำให้เราไม่ต้องไปนั่งจ้องกำแพงนั่นเอง แต่เข็มทิศเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าไอเทมมันจะสุ่มไปเรื่อยๆมาพูดในเรื่องของไอเทมกันบ้างครับ ไอเทมของเกมนี้เนี่ยจะเก็บได้จากสมบัติตามห้อง ส่วนใหญ่จะมี 2 ไอเทมให้เลือกนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าตัดสินใจเลือกแล้วไอเทมอีกอันก็จะหายไป ส่วนการซื้อไอเทมในร้านค้าจะมีไอเทม 3 อย่างให้ซื้อด้วยกัน เราสามารถซื้อได้หมดเลยครับ แต่จะต้องเอาทองมาซื้อก่อน ซึ่งการที่เราไปกำจัด monster แต่ละห้องเนี่ย ก็จะได้ทองมาจำนวนหนึ่งเพื่อนำมาซื้อไอเทมในร้านค้านั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีทองเลยนะครับ แต่ไอเทม 3 อย่างนั้นมันดีมากๆ เราสามารถกำจัดพ่อค้าเพื่อที่จะได้ไอเทม 3 อย่างนั้นได้ฟรีๆ แต่จะบอกเลยนะครับว่าพ่อค้าเนี่ยเผลอๆเก่งกว่าบอสบางด่านซะอีก ถ้าเพื่อนๆ skill play ไม่สูงนัก อาจจะ game over แล้วต้องไปเริ่มเล่นใหม่ได้เลย ซึ่งต้องคิดดีๆก่อนนะครับในการกำจัดพ่อค้า เพราะว่าถ้าเรากำจัดพ่อค้าไปแล้วเนี่ย พ่อค้าจะลาป่วยและไม่มาขายของเราอีกจนกว่าเราจะลงดันจนจบด่านสุดท้าย หรือเราต้องเริ่มเล่นใหม่ซะก่อน ถือว่านี่เป็นสิ่งกินเกรียนที่ผู้พัฒนาใส่มาให้มีสีสันเพิ่มขึ้นอีกด้วย แถมเกมนี้ยังมีระบบออนไลน์ให้เพื่อนๆได้ไปร่วมมือกับผู้เล่นคนอื่นๆอีกด้วยครับ ถ้าเราเล่นจนจบไปแล้วนะครับ เกมก็จะมีระบบให้เปลี่ยนความยากสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความท้าทายที่อยากจะผ่านทุกๆระดับความยากก็มาลองกันได้ฮะ แต่ระวังให้ดีเพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนจากเกมชิวๆกลายเป็นเกมที่ทำให้หัวร้อนได้ง่ายๆเลย มาถึงในเรื่องของกราฟิกกันบ้างฮะ อย่างที่รู้กันว่าเกม Otherworld Legends เนี่ย งานกราฟิกจะเป็นแบบพิกเซล 2D นั่นเอง เวลาเล่นแล้วนะครับ จะทำให้นึกถึงเกมเก่าๆ ออกแนวสไตล์ย้อนยุคหน่อยๆ ซึ่งผู้พัฒนาเกมนี้นะฮะก็เป็นค่ายเดียวกับเกม Soul Knight ถ้าใครชอบงานภาพจากเกม Soul Knight มาก่อนแล้วก็ลองเกมนี้ดูได้ไม่ผิดหวังฮะ แถมงานภาพตัวละครเวลาอยู่หน้าต่างตอนจะเลือกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพิกเซลนะ จะเป็นภาพตัวละครสวยๆเลยครับ นอกจากนี้ยังมี skin ให้เปลี่ยนทุกตัวด้วย โดยรวมงานภาพถือว่าทำออกมาได้ดีไม่น่าเกลียดเลยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Otherworld Legends โดยรวมแล้วทำออกมาได้ดีทีเดียว ใครที่ชื่นชอบเกม Roguelike นะครับแอคชั่นมันๆ ผมก็อยากจะขอแนะนำเกมนี้เลย ตัวละครมีหลากหลายให้เลือกเล่น ปรับแต่ง skill ให้เข้ากับไอเทมในเกมสร้าง combo ให้กับตัวเอง หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอตัวนี้กันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ